เศรษฐีให้ก้าว อย่าอยู่เฉยๆอย่าขี้เกียจ คล้องพระแล้วก็ถามพระเดี๋ยวบางที เอ๊ะหลวงพ่อทำไมถึงก้าว บางทีเรานอนหลับไปเนี่ยเราคล้องคอ ลุกแค่ก้าว แต่มนอนทำไม เดี๋ยวก็จนตายนี่เห็นไหมทุ่งเศรษฐี เราจะทุ่งไหนฮะ แหมคล้องพระพวงบานเลย นะ ไม่เอาไหนเลย โอ้โห แล้ววิ่งหนี คนกระแทกอกตายเลย เนี่ย กระแทกอกตายเลยนะ แม้พระเนี่ยมีนะ สังฆจายทำไมอ้วน ฮะ รวย รวยจนพุงโตใช่ไหมเนี่ย มันเป็นปริศนาธรรม ข้อเท็จจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ เอาไว้ในใจซะเลยนะ คือคุณพระศรีรัตนตรัยที่พูดวันก่อนเนี่ยชัดเจนนะนะโยมชัดเจนนะ คุณพระศรีรัตนตรัยอยู่ที่บ้านใดบ้านนั้นแก้วสารพัดนึก พระเก้าหน้าคือพระทรงเศรษฐี บางพุทธลีลาเก้า แต่มีสองอย่างนะก้าวซ้ายก้าวขวา ไม่เหมือนกัน ก้าวซ้ายก้าวขวาเห็นไหมเนี่ยแต่เราเดินจงกรมเนี่ยขวาย่างหนอ เอาขวาเสมอไป มันถึงจะถนัด คนเราส่วนมากจะถนัดขวาจะเขียนหนังสือมือขวา ถ้าลูกเต้าเขียนมือมือซ้ายตั้งแต่เล็กให้แก้ซะเลยนะถ้าโตแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว บางคนเอามือซ้ายเขียน นะ มันถนัดซ้ายนะ แต่พระเจ้าสอนว่าให้ทางขวาไว้ ขวาเป็นใหญ่ และเราส่วนมากจะถนัดขวากัน แต่บางคนลูกเราไปถนัดซ้ายก็มี เขียนหนังสือซ้าย เราเขียนหนังสือขวา ไม่ได้ นี่คนไอ้คนพิการเนี่ยมือไม่มี มือไม่มี แต่เขียนหนังสือเร็วกว่าเรา ขอประทานโทษ มันใช้เท้าเขียน อนุสรณ์ขีบเนี่ย ไม่รู้มันเขียนไงเขียนปุ๊บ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  โรงเรียนคนพิการ เขียนไวด้วยแล้วเขียนสวยด้วย แม้เราอายมันเลยมือเราเขียนประคองแท้ๆยังไม่เคยจะกลงบรรทัด ไอ้เจ้าคนพิการเขียนจะกลงเลยนี่ ต้องขอโทษไปดูตัวอย่างมา เอาเท้าเขียน มีพระอยู่องค์หนึ่งเป็นปรริญญาเจ็ดแล้ว แขนขาด ไอ้ไฟมันช็อตเนาะต้องตัดแขน เนี่ย เนี่ย แล้วมือเนี่ยก็ เขียนอะไรทั้งหยิบเนี่ยทำอย่างเงี้ย เอามาเงี้ยมาเขียนเนี่ย มือนี้ก็ไม่มี เป็นเรียนเจ็ดประโยค ไอ้คนที่มือเดียวไม่เขียนที่นอนเสียกนอนเห็นไหม ดูตัวอย่างไหม เขียนอาตมาให้สามพันบาทเนี่ยสอบที่วัดพิกุลทอง สอบบาลี มาทุกปีองค์นี้ ตั้งแต่เป็นเณรเป็นเณรที่เรียนเป็นเณรไปเรียนเจ็ดแล้ว เนี่ยทำตรงเนี้ยเอามือเนี่ยแล้วก็เอา ไอ้ไอ้ปากกาเนี่ยใส่ในนี้ แล้วก็เนี่ยเขียน เขียนได้ไวเลย เพราะเหตุใดจึงได้ไวเพราะมันถนัด ฝึกจนถนัดจำไว้ นี่ก็เหมือนกันที่เราฝึกเนี่ย ต้องการให้เปลี่ยนนิสัย ร้ายกลายดี แต่ใครจะรับ สุจินตนา ไม่รับ เหมือนในสภาเขาประชุมกัน วันนั้น เลขาธิการรัฐสภา ปฏิบัติธรรมยี่สิบสามคนสี่เก้าสี่แปดสี่เก้า บอกขอฝากไปที่สภาหน่อย บอกให้สสปฏิบัติกรรมฐานกันซะบ้าง จะได้เลิกเถียงกันสักทีไอ้กูเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล แล้วเอาเรื่องบ้าๆบอๆมาพูด ต้องหาเอาปัจจุบันพูดว่าจะแก้ไขสถานการณ์ของประเทศชาติตรงไหน เอาพูดอย่างนี้เขารับปากไปแล้วเดี๋ยวจะติดตามผล วันหลังจะเรียกมาถามแก้ไปได้แค่ไหน ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย คนนี้ก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี เดี๋ยวก็จะไม่ไว้ใจรัฐบาลที่แหละ อะไรใครหนู แล้วใครเป็นคนดีฮะ ฮะอยู่ไรๆใครเป็นคนดีฮะ มันเถียงกันอย่างนี้ นะ แม้เราดีใจมากรองเลขาธิการรัฐสภามาเองเลยข้าราชการประจำ นอกนั้นสี่แปดสี่เก้าทั้งนั้น สาวทั้งนั้นเลยอายุห้าสิบเทิน สาวอายุห้าสิบ มาปฏิบัติกันเนี่ยนะ บอกว่าให้ไปให้พวกสสนั่งกรรมฐานใช่ไหม นักการเมืองเรื่องของธรรมะ ไม่ใช่มีธรรมะอย่าให้เป็นการเมือง ถ้าการเมืองไม่มีธรรมะเป็นการเมืองที่เละเทะ ประเทศชาติไปไม่รอดเราก็ต้องไม่กลัว การเมืองเรื่องธรรมะพุทธเจ้าสอน ถ้าการเมืองไม่มีธรรมะ บ้านเมืองไม่รุ่งเรืองไม่เจริญ เพราะไม่มีธรรมะเลย ใช้บริหารงานด้วยกิเลส เป็นเหตุอยากได้ ไม่บริหารงานด้วยธรรมะ ใช้ธรรมะคือเมตตา ช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือราษฎรถึงจะถูกต้อง เวลาจะไปหาเสียงนะ ยกมือไหว้ บางทีเจ้าของไม่อยู่แล้วไหว้แมวเขาแล้ว พ่อแม่ที่เคารพครับ อย่าอย่าลืมเบอร์หนึ่งครับ พ่อแม่ที่เคารพครับอย่ามันก็มีคนที่ไหนแล้วมันมีแต่แมวก็หมา แมวหมาก็ทางเงอมันอะไรกัน เอาจริงๆนะ เราไปเห็นกับตาเลยเฮ้ยเจ้าคนนั้นไปไหว้อะไร เจ้าของอยู่ในเรือนนี่ไง ถามเด็กข้างบ้านมันเขาไปไหนเขาไม่อยู่กันเขาปิดประตู หมาก็แมวมันเฝ้า พ่อแม่ที่เคารพครับอย่าลืมเบอร์หนึ่งครับ ผมเบอร์หนึ่งนะ สู้ในสมัครไม่ได้ สุนทรเวช เขียนนิดเดียว จะใช้ผมไหมครับ ถ้าจะใช้ผมเลือกผมสมัครสุนทรเวช แล้วไปติดแค่ต้นไม้เท่านี้พอแม้บางคนเขียนซะเบลอเลย ถ้าได้เป็นกทมแล้วจะทำอย่างนี้โกหกทั้งเรื่อง แต่อย่าไปบอกเขานะ บางคนก็เนี่ย ตามข้างทาง อะไร ถ้าจะให้หวยมั้ง นะ ในสมัครเขาก็ได้จากของเราไป ไม่ต้องไปเขียนมากจะใช้ผมไหมครับ แต่ใช้ก็ เลือกผมเท่านี้พอแหละไม่ต้องไปว่าใครครับ แล้วไปต้องไปลาภรรยาต้องยกมือไหว้ภรรยาด้วยนะ ถ้าคนไหนไม่ไหว้ภรรยารับรองไม่อยู่เย็นเป็นสุข พระในเวลานั้นเขาต้องไหว้กันเนี่ยยังต้องรับไหว้จะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย นะ ต้องไหว้ สามีบางทีจะไปไหนเนี่ย แม่หนูแม่บ้านผมจะไปโน่นมันถูกเหรอ พระไปลามาไหว้ต้องยกมือไหว้กัน ทำไมไหว้ภรรยาไม่ได้เนี่ย แล้วภรรยาไปไหนก็ต้องยกมือไหว้ คุณพี่คะ หนูจะออกไปข้างนอกเขาต้องยกมือไหว้ พวกนั่งกรรมฐานเนี่ยจำไว้นะทั้งผู้หญิงผู้ชายต้องไปลามาไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนปากหวานตัวอ่อนมือไปงอนนอบน้อมกตัญญูเชิดชูเบียบเพียบโดยวินัย ทำได้ไหม คุณสมัครเขาจะไปไหนเขาต้องไป ลาคุณหญิงอะไร หญิงอะไรมั้ย แหมแหมเดี๋ยวแต่เขาค่อย ฮะ เออหญิงสุหญิงสุรัตน์ ถ้าใบไม่ได้นมเปี้ยเราไม่ได้หรอก แกมาที่นี่ มาที่นี่นะ มาทอดผ้าป่ากันสร้าง วัด จินดาที่ไฟไหม้ไปหมดไปสิบเอ็ดล้าน มากับพวกคุณนฤมล ธรรมวัฒนะ เราบอกสมัคร สมัครกทมเลยโอ้ยผมไม่ได้คิดนะสมัครเลยนะต้องได้ ได้เป็นล้านเสียงเลยใช่ไหม เพราะเขาอ่อนน้อมถ่อมตน ไปก็ต้องไปลาคุณหญิงครับ ผมจะลาไปหาเชียงแบงนอก นะ ไปถึงไหนไปตรงโน้นตรงนี้ เอาไปแสน เนี่ยไปลามาไว้มันได้เงินอย่างนี้นะ จำไว้นะ โยมสมชาย ไหว้ไหมเปล่า นะ มันต้องไหว้ต้องลาเขาเขาให้เงินนี่ แล้วบอกคุณจะไปกับใครฮะเราคนเดียวไปคนเดียวไม่ได้ นี่ ต้องไปสองคนไปเฝ้ารถคนนะ คุณอย่าทำอย่างนี้นะ ต้องเชื่อนะ นี่ต้องเชื่อเขานะ ต้องเชื่อแม่บ้านรู้เรื่องไหมเนี่ย มันนั่งกรรมฐานในวันรู้เรื่องยัง ต้องเชื่อแม่บ้านนะไม่เชื่อแม่บ้านจะไปเชื่อใคร เดี๋ยวแม่บ้านเขาไม่ให้อยู่จะทำยังไง เนี่ยอย่าอย่าอย่า อวดรู้กับแม่บ้านไม่ได้ ต้องคนไปเฝ้ารถ ถ้าไม่ไปตายเลย มาเอาลูกระเบิดมา มาแขวนที่รถอ่ะ ไม่ตายอ่ะ นั่นแหละจำไว้ ต้องปรึกษาหารือถึงกันและกัน พอคุณสมัครก็ไม่มีเงินแต่แม่บ้านเขามีเงิน แม่บ้านเขารวยเนาะ ผู้หญิงอะไรลืมชื่ออ่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ทานขนมเปี๊ยะเราไม่ได้หรอก เสกให้แล้ว เอาไปให้แม่บ้านพอแล้วไม่ต้องให้ตมัก ไปให้แม่บ้าน พอให้แม่บ้านปั๊บ แม่บ้านก็เสกให้สามีต่อ เลยได้ไหมล้านกว่าเสียงใช่ไหม นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องเลวไหลอะไร พระพุทธเจ้าสอนพระ ไปลามาไหว้เวลาบวชจะเป็นพระภิกษุคมติ โสภาเถยะ ต้องจดเวลา ว่าเนี่ยองค์นี้เป็นพระตอนเวลานี้ องค์นั้นเป็นพระตอนเนี่ยตอนนี้ มันอยากตกฟากออกมาจากท้องแม่ตอนนี้ก็จดเวลาไว้ว่าเกิดมาเวลาเท่าไหร่ เหมือนกัน ต้องการจะให้เคารพผู้ใหญ่ ที่มีอาวุโสกว่า ที่แก่กว่าอย่างนั้นสิ เวลาพระมาไหว้แล้วก็ต้องมนมถ้าเราเผลอไปก็บางทีก็ลืมไป ต้องรับไหว้ บางทีลูกมาไหว้แม่ แม่ก็ไม่รับไหว้ทำเฉย ต้องรับไหว้ลูกก็แท้ อะไร แล้วทำไมสามีไหว้ภรรยาไม่ได้นะ ได้ไหมถามจริง ได้ไหม เอาได้นะลองไปหลังไปลามาไหว้เขาให้เงินนะ เผื่อเราจะไปออแอแอนอกบ้านก็เขาได้อนุญาต ต้องต้องจำนะ เวลาไปไหนไปลามาไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนนี่ตำราของเราชัดเจนมากนะ แหมมือกระด้างคางแข็ง บางอาจก้าวร้าว ใช้ไม่ได้ ถ้าบ้านไหนยกให้แม่บ้านเป็นใหญ่บ้านนั้นเจริญจำไว้นะ อย่าเป็นใหญ่ก็แม่บ้านแม่บ้านนี่เขาใหญ่ในบ้านนะเรามันใหญ่นอกบ้านจำไว้นะ เราไปใหญ่ที่อ้ออแอะแอะอะไร แม่บ้านเป็นใหญ่กว่า การเจริญกรรมฐานต้องการให้มีปัญญาจะได้แก้ปัญหาอย่างนี้ ปัญญาตัวเนี้ยถึงจะได้ไปวัดคนได้เป็นประหลอดวัด ว่าคนเนี่ยไข้ขึ้นสูงเท่าไหร่เอาประหลอดวัด แล้วก็ปัญญาตัวเนี้ยเห็นหนอวัดนิสัยเป็นยังไง นิสัยเป็นยังไงจะบอกได้ชัดเจนมากอ๋ออยู่นิสัยคนนี้แย่มาก พูดมาก พูดไม่เป็นเรื่องเป็นราว แล้วเราก็นิ่งซะก็แล้วกัน เราก็อย่าไปฟัง คนพูดมากไม่มีความจริงน้อยมาก นี่คือกรรมฐานมันเปลี่ยนนิสัยคัดคนให้เข้าในสู่รูปแบบจึงต้องยากมาก มันจะเป็นของง่ายนะ ไม่ใช่ใจอ่อนนะกรรมฐานนี่ใจแข็งนะ ไม่ใช่ใจอ่อนนะใครมาขอของเงินหรือใคร ตามคนนั้นได้แล้วเสียคนหมด ใจอ่อนไม่ได้ ที่อาตมาพูดเสมอไม่มีใครฟัง ลูกสาวเนี่ยผู้หญิงน่าเกลียดตามใจตัวใช่ไหม น่าเกลียดพิลึกถ้าตามใจตัวอ่อนตามเสียคนหมดเนี่ย ไม่ได้นะ ต้องเข้มแข็ง อดทน เป็นกุลสตรีนี่พระเจ้าสอนชัดเจนมากเราต้องใจแข็งด้วยการเจริญพระกรรมฐาน แต่เราเจริญกรรมฐานไม่ได้ ขาดสติพับเบียดใจอ่อนเลย ใครพูดไงตามเขาไปได้เหรอ เสียผู้เสียคนหมด แล้วก็ในกรุงเทพอะเดี๋ยวนี้นะ โยมสุจินตนา ส่วนมากผู้หญิงโทรไปหาผู้ชาย ตีหนึ่งตีสองไม่รู้จักจบ ฮัลโหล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  ต้องให้ห้าแสนเลยเนี่ยแหมถ้าเป็นลูกเราให้ห้าแสนทันที ถ้าอีกห้าแสนจะชักเลยนะ อะไรไปโทรไปทำไมฮะเสียเวลาดูหนังสือเสียเวลานอน ถ้ามีลูกผู้หญิงอย่าโทรลูกผู้ชายก็ห้าม ห้ามเลยนะ ถ้าไม่ห้ามปล่อยไปตามอัธยาศัยจะเสียคนจะเสียใจต่อภายหลัง โทรทำไมกันพรุ่งนี้ก็จะไปเจอที่โรงเรียนเนี่ย นี่มีหลายบ้านในกรุงเทพ เราโทรด่าพ่อแม่ไปเลย เพราะลูกศิษย์ที่นี่ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ที่นี่จะไม่พูดด้วย ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่กรุงเทพ บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร ถ้าเป็นลูกศิษย์ปั๊บนี่ให้ลูกสาวโทรไปทำไมอ่ะเนี่ย ให้ลูกสาวโทรไปทำไม ก็เขาอยากจะโทรไม่ได้เนี่ย รู้ไม่โทรไปบ้านใคร เพราะบ้านพ่อแม่ของไอ้ผู้ชายคนนั้นมันมาบอกเรา บอกหลวงพ่อเตือนถ้ามังนะลูกศิษย์หลวงพ่อ แหมทำให้เสียหน้าห้างโต๊ะกังไหม เสียหน้าเราไหม เราก็ต้องด่าไปทีนี่นี่กรุงเทพเลยนะ มันผู้ชายเนี่ย เขารู้ว่าบ้านนั้นเป็นลูกศิษย์วัดอัมพวัน เราก็เตือน เลยบอกพาลูกสาวมาเถอะ พามาที่ บอกนี่เลิกซะเลยใช่เนี่ย นี่อยู่เนี่ยอยู่ปริญญาตรีแล้วนะเนี่ยฮะ เลิกเลยนะอย่าโทรไปนะโทรไปทำไม ไปคุยกันคุยเรื่องอะไร คุยเรื่องอะไรเรื่องไปเที่ยวเที่ยวได้เหรอเป็นนักเรียน แหม เดี๋ยวให้ห้าแสนเลย อะไรนี่ การเจริญกรรมฐานต้องการจุดนี้เพื่อจะแก้ลูกของเราเหมือนกัน มันดีที่ไหนนะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงโทรไปหาผู้ชายใช่ไหม จำไว้เลยนะมีลูกสาว อย่าโทร ที่อาตมาต้องรู้รู้จริงนะ เพราะไอ้ข้างผู้ชายมันบอก พ่อแม่เขามาฟ้องเราฮัลโหลฮัลโหลหลวงพ่อ ขอทานโทษขอรบกวนเวลาหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อเนี่ยใช้เวลาเป็นประโยชน์ บ้านโน้นอ่ะผู้หญิง ลูกศิษย์หลวงพ่อมันโทรมาหาลูกชายฉันทุกวัน โอ้ ไอ้ยาเขาเป๊ะ ว้า แย่จริงเสียหน้าห้างตัวกลาง เลยโทรให้เรียกให้มาหาหน่อย ฟาดทั้งเงียบไปแล้ว เขาบอกนี่ตั้งแต่นี้ไปโทรอีกมา เรียกมาคราวนี้ทีนี้ นี่เคยตบคนชักไปหลายคนแล้ว แล้วบางทีตบให้เป็นเศรษฐีไปก็แล้วมี บางคนเนี่ยอยากรวยตบทีเดียวเป็นเศรษฐีเลย เนาะ เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะ มันจะพูดให้เชื่อ พูดให้คิดนะ เพราะฉะนั้นการเจริญกรรมฐาน ฐานตัวนี้ทอฐาน ทำให้จิตเรามั่นคง อดทนต่อไป ตายให้มันตายตรงนี้จะเปลี่ยนนิสัยทันที วิสัยทัศน์จะกว้างไกลจะอดทนต่อไปในอนาคตจำไม่ได้ ไม่ใช่มานั่งกรรมฐานที่จะไปสวรรค์นิพพาน มันจะเพี้ยนไปเลยมั้งบางคนปากมุบมิบมุบมิบมิบ เดี๋ยวว่าแหมสอบอารมณ์ แหมนานแล้วไม่เคยเจอผู้เจ้า ท่านชวนคุยซะนานเลย แล้วท่านถามบอกว่าเป็นไงค้าขายเป็นยังไง ปีนี้แย่เศรษฐกิจตกผู้เจ้าบอก ถึงตกยังไงก็พยายามต่อไปนะ จะได้ขายดีแล้วผู้เจ้าก็บอกคาถาให้ เพี้ยนไม่เพี้ยน นะ นี่ทำอะไรก็ให้มันพอดีอย่าให้มันเกินนะ ขาดเติมเกินตัดประหยัดเวลา อย่าให้มันมากเกินไปและอย่าให้น้อยเกินไป มันจะเพี้ยนไป ส่วนมากจะเพี้ยน พอไปเห็นอะไรจะเพี้ยนเลย ต้องตั้งสติอดทนต่อไปเห็นหนอไม่เอา มันเป็นนิมิตหลอกลวง ล่อล่อหลอกล้างสมองเราให้มันเสียหาย ทำให้เราต้องไขว่เขวและสับสน ตัวมารเนี่ยมันทำให้เราสับสนถ้าสับสนปั๊บเสียงานหมด เสียเงินเสียทองด้วย เสียการเวลาด้วย อันนี้ชัดเจนมาก อันนี้ถึงจะบอกพวกเราไว้ สำคัญอยู่ตาไอ้พองหนอยุบหนอ บางคนไม่พอง หายใจยาวๆให้ท้องพองให้ได้ นอนหงายลงไป เอามือประสานท้องแล้วพองหนอยุบหนอเดี๋ยวก็เคยพอได้ใช้แล้วคล่องแคล่ว ว่องไวเลย ทำอะไรก็ว่องไว ถ้าทำอะไรดีด้วย ถึงจะรู้ตัวว่าอ๋อเนี่ยกรรมฐานมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันที่เราแก้ไขปัญหาได้แน่นอน ไม่ต้องไปปรึกษาใครปรึกษาตัวสติ ตัวสติมีแล้วทุกคนทุกคนเนี่ย แต่คนไหนมีปัญญาได้ปัญญามาก กับได้ปัญญาน้อยมาคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง แต่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วยืนหนอห้าครั้งเนี่ย พยายามทำให้ได้ได้ ถ้าสติก็ไอ้จิตเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน บวกผนวกหลังเล่มเหมือนอย่างหนังสือบอกว่าผนวก แปลว่าสรุป สรุปแล้ว สติอยู่กับจิตปั๊บจะมีปัญญาเลย จะแก้ไขปัญหาได้ปัจจุบันนั้น ตรงนี้ ถึงต้องให้ยืนหนอห้าครั้ง ทำจนเคยชิน พอเคยชินแล้วพอเห็นใครปั๊บมันจะอัตโนมัติเองโดยไม่ต้องกำหนดว่าเห็นหนอ พอเห็นปั๊บเนี่ยศีรษะลงปลายเท้าปลายเท้าลงศีรษะแล้วจะ มาบอกเราตรงลิ้นปี่ ว่านิสัยคนนี้ไม่ดีนะ โปรดระวัง แต่เรากินข้าวอะไอ้คนดีคนไม่ดีรวมกันได้ไม่เป็นไร ทำงานรวมกันก็ก็ได้ แต่จะเอาจิตรวมกันก็เธอไม่ได้แน่ เข้าใจคำนี้ไหม อย่าเอาจิตไปรวมกับเขาเขาเป็นคนแย่ คนเลว แต่กินข้าวรวมมาได้ทำงานรวมมาได้ กินข้าวรวมมาได้หมายความไง ต่างคนต่างเติมแต่นี่น้ำปลานี่น้ำส้มนะก็เลือกเอาสิ เราอย่าไปเติมแบบเขาสิเขาชอบเปรี้ยวแล้วพาไปเปรี้ยวตามเขาได้นะ ไม่ได้นี่ตรงนี้สำคัญบางคนไม่รู้ คบกันได้อยู่ได้แต่จะเข้าใจกันยากมาก จะมาผสมหนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้ จำไว้ คนที่ฉลาดเนี่ยใช้คนได้ทุกประเภทจำไว้ คนที่มีปัญญาจะใช้คนได้ทุกประเภท นี่คนนี้คนชั่ว มันไม่ดี นะ แล้วมันรักขตังเก่ง ก็ให้มันคุมการเงินเฉลย แล้วถ้าเอาบัญชีส่งเราจะได้รู้ว่ามันเมมหรือเปล่า รับรองมันไม่เมมหรอก ต้องให้มันเก็บสตังค์นะ รู้ว่ามันชอบสตังค์ให้มันเก็บซะเลย ดีไหมดีไหม มันจะได้ยกไปทีเดียวเลย นะ อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นนะ คนเราเนี่ยรู้จักใช้คน รู้จักใช้คนนะรู้จักพูด บางทีคนหัวดื้อเนี่ย เราพูดให้มันดีๆเนี่ย เดี๋ยวมันทำงานให้เราตายเลย เข้าใจพูดพูดด้วยปัญญาไม่ใช่พูดด้วยกิเลสหรือดุด่ากันใครจะชอบ ไอ้ดุด่าเนี่ยไม่มีใครชอบหรอกนะ ไม่มีใครชอบแล้วต้องพูดให้เพราะๆคนที่ หัวดื้อหัวแข็งพยายามยกย่องให้เกียรติไว้ หนักเข้ามันก็เดี๋ยวอ่อนมาตามแบบพระพุทธเจ้าไอ้ยักษ์มันจะเขกหัวพระเจ้าพระเจ้าก็เฉยไม่ว่าจะเขกก็เขกไป แต่ท่านมีเมตตาอย่างเดียว ทำให้ยักษ์ต้องอ่อนน้อมจึงตั้งนะโมขึ้นตัสสะพระคะวะโตอ่อนน้อมต่อพระเจ้า มันอยู่ตรงนี้ คนแข็งไม่ยาก แข็งยังไง จะแข็งมันหินก็ สู้น้ำไม่ได้ น้ำใส่เข้าไป หินก็ต้องอ่อน น้ำที่มันไหลๆหินยังสึกเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ดินแข็งเนี่ยเจาะไม่เข้าทำไงต้องใช้น้ำ น้ำหล่อลงไป น้ำนี่สำคัญมาก ร้อนมาเอาเย็นเข้าไป เอาน้ำเข้าไปเดี๋ยวเข้ามาหาเราแน่นอน นี่ปัญญาตัวนี้ได้จากกรรมฐานนี่ บางคนมาทำกรรมฐานอย่าไปหวังผลนิพพาน กรรมฐานบางแห่ง ญาณขึ้นแล้ว นี่ กระซิบว่าแกแกแกได้ญาณไหนอะนะ อย่าไปถามว่าแกได้ญาณไหนครูเขาว่ายังไงเลย ถ้าญาณอย่างนั้นต้องไปหาหลวงพ่อคูณ พ่อคูณมีญาณ รู้จักพ่อคูณไหม หลวงพ่อคูณ ได้ข่าวว่ามีญาณดีแล้วรู้ล่วงหน้าแล้วเออ กูก็มี ตามที่ก็ลือกัน กูมีมียังไงหลวงพ่อ อธิบายดิ ก็ญาณแบบมึง มึงมีญาณกูก็มีญาณ ญาณอะไรครับ ญาณรู้ล่วงหน้าเนี่ยขอโทษนะพูดตามทีวี มึงมีญาณกูก็มีญาณกับมึงเหมือนกันเลย ญาณยังไงครับอ่ะ มึงยังไม่รู้เหรอเนี่ย ขอพระทานโทษท่านพูดกูมึง ก็ญาณตรงเตงนะ อะไร ไม่เป็นเรื่องไปแล้ว กรรมฐานได้สามข้อพอแล้วระลึกชาติชีวิตสองรู้กฎแห่งกรรมด้วยตัวเอง สามแก้ปัญหาในเมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้พอแล้ว อย่าไปไขว่คว้าให้มันมากเกินไป ได้ญาณที่หกถึงจะไปเป็นโสดาอย่าเอาขั้นนั้นเอาแค่สามเนี่ย ต้องรู้กฎแห่งกรรมแน่เราจึงพิมพ์เรื่องหนังสือกฎแห่งกรรม เมื่อวานวนิดามาเลยมาจากจังหวัดแพร่ มายืนยันเลย แล้วก็จะมาออกรายการทีวีด้วย ออกรายการทีวีด้วย เป็นอัมพฤกษ์แบบงึกงงอเนี่ยหายเลย แล้วน้ำเขาท่วมกับจังหวัดแพร่คนตายมาแล้วบ้านเขาไม่ท่วม มันจะอยู่ที่สูงนะมันเสมอกันแต่ทำไมน้ำไม่เข้ามาล่ะฮะ แต่เข้ามาก็เก้าอี้หวายก็หมดเลยสิเฟอร์นิเจอร์ฮะ นี่เป็นอัศจรรย์ไหม บุญช่วยได้เนี่ยอย่างอื่นช่วยเราไม่ได้บุญกุศลช่วยเราได้แน่นอนไม่มีอะไรอย่าง บุญช่วยได้แน่นอน อันนี้เรา พูดให้ฟังบ้าง นะ แล้วก็ลูกดีหมดเลยสามสาว จบปริญญาหมด แล้วลูกคนที่สองม.กรุงเทพ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วลูกคนที่สามเอ็นท้ายเข้าจุฬา มีสามคน ผู้ชายไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาออกรายการ นุชยังไม่ตื่นอยู่เนี่ย นะ ยังไม่ตื่นอยู่เนี่ย นะ ไม่เห็นมาขาดไปจำได้ มันที่มีที่ว่าง นะ ยังไม่ตื่น ก็ผอม คนผอมมากไม่ค่อยตื่นแล้ว แล้วก็ หลับเก่ง บางทีนั่ง ไม่ใช่ยานขึ้นนะ นั่งหลับ บางทีหลับน้ำลายไหลยืดยืดเลย แล้วคนข้างเขาบอกหลวงพ่อ อย่าคนนั้นเข้าฌานไปแล้ว เข้าฌานอะไรหลับน้ำลายไหลยืดยืด หลับหลับหลับ นะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ นี่กฎแห่งกรรมเนี่ยโยมจำไว้เลย ถ้าอาตมาเนี่ยไม่ได้เจริญกรรมฐานจะรู้แล้วคอจะหัก แล้วรู้ไอ้ตัวปัญญาในตัวนี่เองมันบอกเราอะ ท่านไปหักคอนก ที่ไหนรู้เลย ระลึกเหตุการณ์เนี่ยนี่เรียกว่าระลึกเหตุการณ์ ว่าเราทำกรรมไว้เราไม่ปฏิเสธทุกข้อหาต้องยอมรับกรรมแน่นอน ที่เราทำไว้ แต่บางคนไปตีไอ้พนันหักไอ้หลังหักนะตัวเองจะหลังหัก ไปโดนรถชนหลังหักเลยไหม นี่ชัดเจนมาก เนี่ยเราทำไมต้องแขนหักเนี่ย ทำไมแขนหัก ก็เราหักปีกนก เรายิงนกนกกระสารู้จักนกกระสาไหม ปากยาวๆยิงมันปีกหักมันก็วิ่งขับไม่ทันโอ้โหวิ่งข้ามทุ่งไปเลยมันขามันยาว มันวิ่งเร็วกว่าเราพอจับได้หักขาเปาะเลย แล้วมันก็ดิ้นปั๊บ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 ตายแล้วขาก็หักเลยไหม นะ ถ้าเราไม่เจริญกรรมฐานจะรู้เหรอขาหักเรื่องอะไร ขาหักเรื่องอะไร ด็อกเตอร์อะไรเดี๋ยว มันชื่อมันกลับกันพรชุลีหรือชุลีพรอาจจะบำรุงนะ นะ พรชุลี นั่งกรรมฐานไม่ได้ นั่งยังไงก็ไม่ได้อยู่ห้องนี้ถามจำเริญปลวกขึ้นมากินตากินหัวเต็มหมด เอ๊ะปลวกที่วัดก็ไม่เนี่ยห้อง เอาย้ายย้ายคือเลยสี่ทุ่มเนี่ยกวาดปลวกออก แล้วก็ย้ายไปอยู่ห้องโน้น ห้องที่ไม่ปลวกเอามานั่งเดี๋ยวมาเรียกแกปลวกขึ้นอีกแล้ว เออ ปลวกมากัดตามตาตามอะไรตามอะไรผมผมปลวกเต็มหมดบอกหลวงพ่อขอกลับบ้าน เราบอกเนี่ย ตอนที่ไปทำ ไปทำไร่ทำไอ้พวกไอ้บ้านจัดสรร ไปฟันปลวกแล้วก็เผาปลวกนะ เผาปลวกตะพืชเลยมันเด็กกลัวบาปเลย ดอกเตอร์บอกว่า ไม่นึกว่าจะเป็นบาป มานั่งกรรมฐานมันมาเลย มาเลย ขึ้นมาเต็มเลยปลวก เดี๋ยวเดียวเนี่ยไม่เกินสิบนาทีเห็นไหมมันมาจากไหนเนี่ยพื้นก็เป็นกุฏิ เป็นคนกรีกแล้วมันขึ้นมาจากไหนล่ะ เนี่ยมาจากไหน มากัดตากัดหูหมดอยู่ไม่ได้ ต้องเอารถไปส่งเห็นไหม